เดอะ มิร์เรอร์ สื่อดังของประเทศอังกฤษรายงาน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาวเตะชาวอียิปต์ของ "หงส์แดง" ลิเวอร์พูล จะยังไม่ย้ายทีมไปไหน หลังจากมีข่าวมาหนาหูว่าเจ้าตัวเตรียมย้ายไปลีกซาอุ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แข้งสุดฮอตของลิเวอร์พูล และสุดยอดจอมถล่มประตูของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังไม่มีแผนที่จะย้ายทีม แม้ว่าผลงานของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2022-2023 จะไม่ดีเท่าที่คาดหวัง โดยทีมสามารถรักษาตำแหน่งเพียงอันดับ 5 ในลีก ซึ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าร่วมแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลถัดไป ดังเป็นที่ทราบว่าซาลาห์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความสำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูล ดังนั้นการเรียกร้องให้เขาย้ายทีมอาจเป็นสิ่งที่ยาก แต่ยังไม่เคยมีข้อมูลชัดเจนว่าเขาจะย้ายทีมไปสโมสรอื่นในฤดูกาลถัดไป แต่ยังมีข่าวลือว่าเขาอาจย้ายไปสโมสรในซาอุดีอาระเบีย ซาลาห์ได้แจ้งผู้บริหารสูงสุดแล้วว่าจะขออยู่กับ "หงส์แดง" ต่อไป และเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือทีมในสถานการณ์ปัจจุบัน ด้วยการทำงานร่วมกับโคดี้ กักโป และดาร์วิน นูนเยส ข้อมูลนี้สะท้อนถึงความมั่นใจของซาลาห์ที่จะสามารถใช้ความสามารถของเขา เพื่อช่วยสร้างความสำเร็จให้กับทีม